ปาฏิหาริย์ที่ 1 เรื่องโรงบูชาไฟ ข้อ 38 ครั้งนั้นพญานาคนั้นได้เห็นพระผู้มีพระภาคเสด็จเข้าไปก็โกรธครึ่งไม่พอใจ บังหวนควัน ทันใดนั้นพระผู้มีพระภาคทรงพระดำริว่าถ้ากระไรเราพึงครอบงำเดชของพญานาคนี้ด้วยเดชของเราไม่ให้ระคายผิวหนังเนื้อเอ็นกระดูกและเยื่อกระดูก ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงสำแดงอิทธาภิสังขาร เช่นนั้นบังหวนควัน พญานาคทนการลบหลู่ไม่ได้จึงพ่นไฟใส่ทันที ฝ่ายพระผู้มีพระภาคก็ทรงเข้าเตโชกสิณแล้วโพลงไฟสู้บ้าง เมื่อทั้งสองฝ่ายบันดาลให้เกิดไฟขึ้น เรือนไฟได้ลุกโพลงโชติช่วงดุจทะเลเพลิง ลำดับนั้นชฎิลเหล่านั้นพากันล้อมเรือนไฟกล่าวกันว่าท่านผู้เจริญทั้งหลายมหาสมณะรูปงามคงจะถูกพญานาคทำร้ายเป็นแน่ ครั้นราตรีนั้นผ่านไปพระผู้มีพระภาค ก็ทรงครอบงำเดชของพญานาคนั้นด้วยเดชของพระองค์ ไม่ให้ระคายผิวหนังเนื้อเอ็นกระดูกและเยื่อกระดูกแล้ว ทรงจับพญานาคขดลงในบาตรแสดงแก่ชฎิลอุรุเวลกัสสปะว่า ท่านกัสสปะนี่พญานาคของท่านเราครอบงำเดชของมันด้วยเดชของเราได้แล้ว ขณะนั้น ชฎิลอุรุเวลกัสสปะคิดว่า มหาสมณะมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากจริงถึงกับครอบงำเดชของพญานาคที่ดุร้ายมีฤทธิ์เป็นอสรพิษมีพิษร้ายได้ด้วยเดชของพระองค์ แต่ไม่เป็นพระอรหันต์เหมือนเราแน่